โอปอถ่ายรูปให้หน่อยเร็ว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 
ได้ เดี๋ยวจะบอกให้นะคะว่าทำไมปอถึงต้องเป็นคนถ่ายรูปให้เพื่อนเป็นประจำ ก่อนอื่นก็ต้องขอเท้าความก่อนว่าจริงๆเป็นคนถ่ายรูปไม่เป็นเลย เครื่องไม้เครื่องมือแต่ก่อนมันก็ไม่อำนวย แต่เป็นคนที่ชอบ อุ้ย เล่ารวบๆแล้วกันนะคะ ปัง เปลี่ยนเป็นโหมดวิดีโอดีกว่าค่ะ <laughs> ป่าเพื่อนๆ ไปเดินทัวร์แคมป์ถ่ายเก็บไว้ให้ลูกหลานเราดูดีกว่า เคยค่ะ แต่ก่อนปอก็เคยกลัวการถ่ายวิดีโอ แต่ตอนเนี้ยปอสั่นแค่ไหนก็ไม่กลัว เพราะปอมี Fast Access Image Stabilization
พบกับป้าจิ๋วแล้วนะจ๊ะวันนี้แม่ป้าได้มาเที่ยวเต็นท์กัน ซึ่งวันนี้เราจะมานอนกันแบบไม่เปิดแอร์ตื่นเต้นมาก
พร้อมแล้วหนึ่งสองสามมองกล้องทำไม ยุคไหนแล้ว เผลอเผลอหนึ่งสองสามคำตาหยีไป
เฮ้ยบ้าจริงอย่างงี้เหรอบ้าจริง
อย่าพึ่ง ชนก่อน
ว้าย
ใครว่าถ่ายไม่ได้ มืดแค่ไหนก็ไม่กลัว เพราะมี โฟร์ เค Ultra Night Video ชนค่ะ
เย้
รวบๆสั้นๆนะคะ ว่าทำไมป้อถึงเป็นคนทำหน้าที่ถ่ายให้เพื่อนเป็นประจำ ที่สำคัญชาร์จเต็มไวด้วยนะคะ เอ้า รออะไรกินดิ
โหแล้วอร่อยไม่ได้กินก่อนคนอื่นเขาเลยตลอดอะมันน่ะ
บ้าฉันหิวอ่ะ
OPPO Find X ห้า Pro ห้า จี ร่วมมือกับ Hasselblad.